Hello สวัสดีค่ะทุกคนพบในช่องเนย Herbivory กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จากที่คนเห็นต้นคลิปเราก็จะมารีวิวสกินแคร์ที่ฮอตฮิตตลอดกาลไปเลยนะคะ ในปีนี้นะคะ จะเป็นอะไรไปไม่ได้นะคะ นอกจาก Skin1004 เนาะที่แบบได้รับจากคลิปที่แล้วเนาะที่ทุกคนถ้ายังไม่เคยดูก็เดี๋ยวเนยจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่นแหละ ก่อนจะไปดูคลิปวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง noeyherbivory ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปตามชมคลิปวันนี้กันได้เลยค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ จากต้นคลิปนะคะ เราก็จะมารีวิวสกินแคร์ของแบรนด์ Skin1004 เนาะเป็นรุ่น Centella แต่อันนี้เขาจะเป็น Hyalu-Cica นะคะ เป็นรุ่นใหม่จากอันที่แล้วเนาะ แล้วก็คือกระแสตอบรับจากคลิปที่แล้วก็คือล้นหลามมากนะคะแบบก็คือเกินคาดของเราเนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติชมแล้วก็ แบบคอมเมนต์นู่นนี่นั่นเนาะก็แบบคือครั้งที่แล้วว่าเนยอะ พูดชื่อแบรนด์เขาผิดความจริงคือแบบเห็นไหมทุกคนมันจะเขียนว่า Centella เนยก็คิดว่าแบรนด์มันคือ Centella แต่ความจริงมันคือ Skin1004 อะไรแบบนี้แล้วเพิ่งมารู้ตอนที่เราตัดคลิปเนาะแล้วแบบมีเพื่อนๆเข้ามา correct แบบแก้ให้เยอะมากเลยเนาะก็ต้องขอบคุณด้วยเนาะแล้วก็ขอโทษด้วยที่แบบพูดผิดอ่ะวันนี้เราก็จะมารีวิวตัวนี้นะคะ เป็นตัวใหม่ของแบรนด์ Skin1004 เลยเนาะเขาเป็นรุ่น Hya Cica Hyalu-Cica เนาะก็เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัวเซรั่มกันก่อนเลยค่ะ เรามาเริ่มที่ตัวเซรั่มกันก่อนเลยนะคะ ซึ่งเป็นตัวนี้ นะคะอ่ะตัวนี้นะคะเขามีชื่อว่า Centella Hyalu Cica Blue Serum นะคะ จากแบรนด์ Skin1004 รอบนี้ไม่ผิดแน่นอนค่ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราจะแกะข้างในให้ดูกันก่อนนะคะ ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ นะคะ ปริมาณนะคะนี้ 50 มิลนะคะ 50 ml นี่เลยค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าแบรนด์นี้เขาก็ทุ่มทุนในการผลิต product ของเขาเนาะนี้เป็นขวดแก้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะแคะเอ้ยไม่ใช่แคะเคาะ <laughs> เห็นไหมทุกคนได้ยินเสียงไหมมันเป็นแก้วเนาะ เขาลงทุนนะนี้ปริมาณ 50 ml ก็คือปริมาณแบบราคาจุกๆพอดีเลยเนาะอ่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ราคาเดี๋ยวเนยจะแปะไว้เนาะเนยจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะแปะไว้ตรงนี้ให้ละกันเนาะตรงช่วงนี้ว่าราคาเท่าไหร่ นะคะ อันนี้เป็นเซรั่มเจลสีฟ้าปรับ ผิวกระจ่างใสชุ่มชื่นต้านริ้วรอยอันนี้เป็นสิ่งที่แบรนด์เขาเคลมนะคะเดี๋ยวเนยขออนุญาตอ่านละกันนะเพื่อความ ไม่ผิดพลาดนะคะ อันนี้เป็น
เซรั่มเพื่อเติมเต็มผิวเนียนนุ่มชุ่มชื่นยาวนานตลอดวัน เสริมเกราะปกป้องผิวและเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวให้อ่อนเยาว์ต่อต้านการเกิดริ้วรอย ปรับผิวให้สว่างกระจ่างใสด้วย Hyalu-Cica สูตรพิเศษ ที่ผสานคุณค่าของ Centella Asiatica นะคะ ตัวส่วนผสมหลักของเขาเลยนะคะอ่ะสารสกัดบริสุทธิ์ที่มาจากมาดากัสการ์และไฮยาลูรอน 3 ชนิด เนยลิ้นเหมือนไม่ไหวแล้วลิ้นเปรี้ยใหม่ hyaluronic นะคะ 3 ชนิด ในอัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดเพื่อผิวชุ่มชื้นและผ่อนคลาย ปรับสมดุลน้ำ และความมันผิว เนื้อ water gel สีฟ้าธรรมชาติจาก Gardenia Florida Fruit Extract นะคะ เนื้อบางเบาซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ
เขาผสมส่วนผสมนะคะ ที่มีชื่อว่า niacinamide แล้วก็อะเดโนซินนะคะอะเดโนซินถ้าอ่านผิดเนยขอโทษด้วยนะ ปรับผิวกระจ่างใสแล้วก็มี Hyalu-Cica ที่เติมเต็มความชุ่มชื่นผ่อนคลายและปรับสมดุลน้ำและความมันนะคะ แถมตัวนี้นะคะทุกคนเขามี 5 layer hyaluronic acid นะคะ แล้วก็ceramide นะคะ ที่ช่วยลดการสูญเสียน้ำจากเซลล์ผิวนะคะ เสริมการทำงานของเกราะป้องกันผิว และที่สำคัญนะทุกคนอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวนะคะ มากับสิ่งที่ทุกคนพลาดไม่ได้นะคะ ก็คือคุณสมบัติหลักเลยก็คือเขาจะไม่มีพาราเบน น้ำหอมสังเคราะห์แอลกอฮอล์สาร SLS ซิลิโคนแล้วก็สีสังเคราะห์นะคะ อันนี้คือสิ่งที่ทางแบรนด์เขาเคลมมาเลยนะคะ นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนเลย ตัวนี้ก็จะเป็นขวดแก้วใช่ไหม เดี๋ยวเราเปิดออกมาก็จะเป็นฝาปั๊มแบบนี้ ซึ่งก็ถูกใจทุกคนแน่นอนนะคะ ไม่เลอะเทอะนะคะ เดี๋ยวเราจะสัมผัสเนื้อให้ดู เนื้อเขาก็คือเป็นเนื้อเจลสีฟ้าแบบ ก็คือเป็นกึ่งฟ้ากึ่งขาวแบบใสๆอะเนาะ เป็นตัวนี้เดี๋ยวเนยขออนุญาต swatch ซึม เอ้ย <laughs> swatch ทาให้ดู เป็นเนื้อเจลสีฟ้าแบบซึมไวจริงๆ ตามที่เขาเคลมเลยนะ เป็นแบบนี้เลยทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงมันก็จะซึมลงไปในผิวแล้ว นั่นแหละ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เขาไม่ได้มีกลิ่นที่แบบเป็นกลิ่นน้ำหอม แต่คือน่าจะเป็นกลิ่นของผลิตภัณฑ์ที่แบบพวกสารสกัดที่เขาใส่ลงไปเนาะ ก็เป็นกลิ่นแบบ อ่อนๆ แต่แบบทาไปก็ไม่ได้แบบระคายเคืองต่อผิวอะไรแบบนั้นเนาะ นี่ก็คือเป็นคุณสมบัติที่ทางแบรนด์เขาเคลมมานะคะ อย่างแรกเลยจากที่เขาเคลมเรื่องความชุ่มชื่นความสว่างแล้วก็ต่อต้านริ้วรอยนะหลักๆเลย ความชุ่มชื่นเนยให้เต็ม10เลย เพราะว่ามันชุ่มชื่นจริงๆ แล้วผิวไม่แห้งตอนคืนตื่นเช้ามาก็แบบผิวมันก็แบบมีความแบบ อิ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีเนาะก็อย่างที่หนึ่งก็คือให้ความชุ่มชื่น อย่างที่สองคือปรับผิวกระจ่างใสนะทุกคน อันเนี้ย คือถามว่าเห็นได้ชัดมากไหมคือไม่ได้เห็นชัดมากขนาดนั้น แต่ว่าคือใช้แล้วผิวมันก็แบบไม่ได้มีปัญหาผิวอะทุกคนพอเข้าใจไหมเหมือนแบบผิวก็ดูใสผิวดีผิวแบบเป็นแบบสิวไม่ขึ้นอะไรเงี้ยคือถามว่าแบบขาวจนแบบดูดีไม่ถึงขาวมากทุกคนแต่มันทำให้ผิวเราแบบดีขึ้นแล้วก็ผิวใสอะไรแบบนี้เนาะและอันสุดท้ายนะคะก็คือการต่อต้านริ้วรอยนะคะถามว่ามันต่อต้านริ้วรอยไหมมันไม่ใช่สกินแคร์ที่สามารถช่วยต่อต้านริ้วรอยขนาดนั้น แต่ที่เขาบอกว่าต่อต้านริ้วรอยเพราะมันเป็นสกินแคร์ที่ช่วยเติมน้ำให้ผิว ถ้าผิวเราอะขาดความชุ่มชื่นใช่ไหมทุกคนริ้วรอยมันก็จะเกิดเร็วแต่อันเนี้ยพอมันเติมน้ำให้ผิวผิวมันมีความชุ่มชื่นมีความยืดหยุ่น มันก็เลยช่วยต่อต้านริ้วรอยนะคะซึ่งถามว่าเหมาะกับคนอายุแบบเนยไหมอย่างเช่น22 23เนี้ยเนยว่าโอเคนะแบบถ้าใครตามหาสกินแคร์ที่ต้องการแบบ เพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวอันเนี้ยถามบอกเลยว่าตอบโจทย์ แต่สิ่งหนึ่งที่แบบอยากจะเคลมแบบค้นพบเลยจากการใช้อันนี้นะทุกคนรู้สึกว่าใช้แล้วสิวไม่ขึ้น ข้อดีของมันนะก็คือมันมีส่วนผสมของ Centella ใช่ไหมทุกคน ซึ่งมันก็คือใบบัวบก มันช่วยให้แบบผิวแข็งแรงแล้วก็แบบ คือทำให้ ผิวหน้าเราไม่แพ้ง่ายอะไรเงี้ย ซึ่งก็คล้ายๆตัวก่อนหน้านี้ที่เคยรีวิวไปเนาะตัวสีเหลืองอีกอันนึง ก็คือดี แนะนำนะคะ recommend สำหรับตัว Blue Serum จาก Skin1004 อันนี้เลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็มาถึงตัวต่อไปนะคะ ก็คือเจ้าตัว Sleeping Pack อันนี้นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Centella นะคะ Hyalu-Cica Sleeping Pack จากแบรนด์ Skin1004 นะคะย้ำอีกรอบนะคะ จะได้ไม่ผิดนะคะ เป็นกล่องสีฟ้าคล้ายๆกันเลยนะคะ ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะคะอ่ะพอเปิดกล่องข้างในมานะคะ ก็จะเป็น Sleeping Pack ที่มาเป็นในลักษณะหลอดแบบนี้เป็นหลอดพลาสติกนะคะ ปริมาณ 100 ml นะคะ ส่วนราคาเดี๋ยวจะแปะไว้ให้เหมือนเดิมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคุณสมบัติที่ทางแบรนด์เขาเคลมมาอีกรอบนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะเป็น Sleeping Pack เนื้อเจลสีฟ้าปรับผิวกระจ่างใสนะคะ
ชุ่มชื่นต้านริ้วรอยนะคะ Sleeping Pack เติมความชุ่มชื่นให้ผิวอย่างล้ำลึกนะคะ เสริมเกราะปกป้องผิวและเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวให้ผิวอ่อนเยาว์ต่อต้านการเกิดริ้วรอยปรับผิวให้สว่างกระจ่างใสด้วย Hyalu-Cica สูตรพิเศษที่ผสานคุณค่าของ Centella asiatica นะคะ สารสกัดบริสุทธิ์ จากมาดากัสการ์และ hyaluronic ในอัตราส่วนที่เหมาะสมที่สุดเพื่อผิวชุ่มชื่นและผ่อนคลายปรับสมดุลน้ำความมันผิว เนื้อ water gel สีฟ้านะคะธรรมชาติจาก Gardenia Florida Fruit Extract นะคะ เนื้อบางเบาซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะอ่ะ ต่อไปนะคะตัวนี้ก็คือเป็นเนื้อเจลเป็น sleeping pack ที่เป็นเนื้อเจลสีฟ้าบำรุง ล้ำลึกนะคะ แล้วก็เติมความชุ่มชื่นแล้วไม่ทำให้ผิวเหนอะหนะนะคะ ที่สำคัญเขาก็มีผสมของ niacinamide แล้วก็อะเดโนซินนะคะ ปรับผิวกระจ่างใสแล้วก็มี Hyalu-Cica ที่เติมความชุ่มชื่นผ่อนคลายปรับสมดุลและความมันผิวนะคะ
ที่สำคัญนะคะมีเมลาโทนินนะคะที่ช่วยให้ผิวผ่อนคลายและพักผ่อนอย่างล้ำลึกนะคะ มีเซรามายที่ช่วยลดการสูญเสียน้ำจากเซลล์ผิวนะคะ เสริมการทำงานของเกราะป้องกันผิว และเช่นเคยนะคะทุกคนเป็นสกินแคร์ที่อ่อนโยนต่อผิว ปราศจากพาราเบนนะคะ น้ำหอมสังเคราะห์แอลกอฮอล์สาร SLS นะคะซิลิโคนแล้วก็สีสังเคราะห์ ส่วนใหญ่ส่วนตัวนะคะ ถ้าเปรียบเทียบ 2 ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เขาจะมี hyaluronic ที่เป็น 5 layer เนาะที่แบบ แบบเพิ่มความชุ่มชื่น 5 เท่าอะไรประมาณนี้นะ ถ้าแปลแบบ ไม่ผิดนะก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ส่วนตัวนี้เขาจะเป็นแบบ sleeping pack ที่เหมือนเป็นทำหน้าที่เป็น moisturizer แต่เป็นรูปแบบเจล แล้วก็มีเมลาโทนินที่ช่วยแบบ ให้ความผ่อนคลายกับผิวเนาะนั่นแหละประมาณนี้ ต่างกันไม่ต่างกันเยอะเนาะซึ่งอันนี้เป็นเซรั่มอันนี้เป็นsleeping pack ก็คือเหมือนเป็น sleeping mask นั่นแหละทุกคน ถ้าพูดกันง่ายๆนะคะ ก็ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติที่ทางแบรนด์เคลมมากับเจ้าตัว sleeping pack ตัวนี้เลย โอเคค่ะทุกคนมาถึง part ที่จะรีวิว แบบเป็นความคิดเห็นส่วนตัวจากเจ้าตัว Sleeping Pack ตัวนี้นะคะ Hyalu Cica Sleeping Pack ของ Skin1004 นะคะ ส่วนตัวนะคะเนยคิดว่าเจ้าตัวเนี้ยไอเจ้าตัว Sleeping Pack ตัวเนี้ยคล้ายๆกับตัว Hugly ที่เป็น Sleeping Mask เนาะที่เป็นหลอดแบบเนี้ยคล้ายๆคล้ายๆกันเลยทุกคน เนื้อก็เป็นเนื้อเจลเหมือนกันเลยคิดว่าคุณสมบัติคล้ายๆกันเลย เติมความชุ่มชื้นให้ผิวเนาะ ก็นั่นแหละ มันก็คล้ายๆมอยเจอไรเซอร์ใครที่ต้องการแบบมอยเจอไรเซอร์ที่ถูกและดีราคาย่อมเยาก็ตัวนี้เนยก็แนะนำเป็นเนื้อเจลนะ แล้วก็ที่สำคัญ เขาก็ซึมซาบไวนะ แล้วก็ไม่เหนอะหนะผิว แต่ว่าเวลาลงเดี๋ยวเนยจะ swatch ให้ดูลืมเมื่อกี้ลืมเนยลืม swatch นี่เป็นเนื้อแบบนี้ เป็นเนื้อเจลแบบนี้เลยคล้ายๆเจ้าซีรั่มพอทาลงไปนะทุกคนเดี๋ยวนะ พอทาลงไปมันก็จะแบบซึม แต่แรกๆอ่ะพอทาไปใช่ไหมจะเหมือนแบบเป็นน้ำที่ผิวก่อนมันเหมือนมันเคลือบผิวหนึ่งที แล้วก็มันค่อยๆซึมลงไป มันไม่ได้ว่าซึมไวเหมือนซีรั่มเนาะ แต่ว่าถามว่าซึมไวไหมก็คือซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะผิวตื่นเช้ามาก็หน้าไม่ได้แบบว่าเยิ้มมันก็คือผิวเราก็เหมือนอิ่มน้ำพอดีเหมาะสม ไม่แบบว่ามันเกินไปหรือว่าแบบแห้งหรือไง เพราะว่าเขาเติมความชุ่มชื้นในผิวนี่เห็นไหมทุกคนมันก็แห้งไปกับผิวเลยเนาะ สำหรับเจ้าตัว Sleeping Pack ตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยสำหรับส่วนตัวนะเนยคิดว่าเจ้าตัวสกินแคร์สองตัวเนี้ย เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยเนาะเพราะว่าจากที่เขาเคลมมา ที่ไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอม ไม่มีแอลกอฮอล์พวกเนี้ยนะ ก็ คิดว่าเหมาะกับทุกสภาพผิว แล้วก็ผิวแพ้ง่ายก็น่าจะใช้ได้นะคะ นะคะ ราคาก็ ค่อนข้างย่อมเยานะคะ แล้วก็ ไม่ได้แพงเกินไป แล้วก็ที่สำคัญนะทุกคนเนยซื้อจากในAll About You ใช่ไหมเขาก็จะมีโปรโมชั่นนู่นนี่นั่น แต่ล่าสุดอะที่เนยเข้าไปดูใน Lazada เนาะก็เป็นร้านค้า Official ของเขาก็มีลดนะคะ ซื้อเป็นแบบเนี้ยแพ็คคู่อย่างเงี้ย2อัน690 บาททุกคนถือว่าคุ้มมากนะ หรือว่าถ้าใครเป็นสมาชิก All About You นะ ซื้อในนั้นก็ได้ อันนี้ก็ไม่ได้สปอนเซอร์เนยมาเนาะแต่ว่าเห็นว่าราคามันดีเนาะแล้วก็มั่นใจด้วยเพราะว่าเห็นมีหลายคนนะคะที่แบบทักมาว่าเอ้ยซื้อร้านนี้ดีไหมซื้ออันนี้ดีไหมเพราะว่ากลัวของปลอมเนยแนะนำให้ซื้อจากร้านค้าทางการที่เป็นแบบร้าน Official จะดีที่สุดนะคะทุกคน ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการรีวิวนะคะ เจ้าตัว Hyalu Cica Blue Serum กับ Sleeping Pack 2 ตัวนี้เลยนะคะสำหรับเนยก็คิดว่าคุ้มค่านะคะ ถ้าจะซื้อมาลองใช้หรือว่าใครที่หาสกินแคร์ที่ราคาย่อมเยาแล้วก็อ่อนโยนต่อผิว 2 ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์มากนะคะ นั่นแหละ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ หรือใครมีคำถามอยากให้เนยทำคลิปอะไรนะคะ ก็กดคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละค่ะ บ๊ายบายค่ะ